ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย วันนี้ก็ยังเป็นวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ผมบันทึกเสียงควบ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคิดว่ามันจะตายเมื่อไรก็ไม่รู้ ผมตั้งใจไว้แล้วว่าตั้งแต่สามปีมาแล้วจะบันทึกเรื่องนี้ถ้าไม่มีโอกาสบันทึก ถ้าจังหวะมีผมก็รีบฉวยโอกาส ในเมื่อเราศึกษาปฏิปทาตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำมาตั้งแต่ต้น จนกระทั่งถึงปัจจุบันที่พูดมาแล้วเมื่อเสร็จก่อน อย่างนี้เราก็อย่าจงอย่าคิดว่าเราเป็นคนดี ในเมื่อร่างกายของเรายังมีอยู่จงคิดว่ามันยังเลวอยู่ เพราะร่างกายนี้มันเลว เราอยู่กับของชั่วจงอย่าเข้าใจว่าดีแล้วก็จงอย่ามีความประมาทคิดว่าเราเป็นผู้ประเสริฐอันนี้ไม่ถูกต้อง มันยังไม่ดียังไม่ถึงนิพพานเพียงใดอย่าเข้าใจว่าดี หรือว่ายังไม่ตายเป็นเทวดาหรือพรหมเพียงใดอย่าอย่าเพิ่งนึกว่าดี ยับยั้งใจในด้านของความดีไว้จะได้ไม่ประมาท สมมติว่าท่านทั้งหลายศึกษาตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ ทั้งโยนทิ้งบ้างเก็บเอาไว้บ้าง มาหกคัดเศษ พอถึงคัดเศษที่เจ็ดนี้ก็มาซ้อมกำลังใจ สมมติว่า <coughs> ท่านจะดูถูกใครเขาเขียนหนังสือด่าอย่างนี้ <coughs> เขาจะด่าหรือเขาจะวิจารณ์ก็ตามสรรพภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าด่าผมจะอ่านให้ฟัง มีคุณอะไรเนาะคุณสมโพธคุณพยายามเขียนส่งมาให้ คุณสมโพธเวียงเพิ่มแผนกที่ดิน การท่าเรือแห่งประเทศไทยกรุงเทพ ท่านมีความเมตตาปราณีอุตส่าห์ส่งมาให้ผมก็ดีใจ ดีใจว่าได้รับคำด่า แต่ว่าจะไปโกรธเขาหรือไม่โกรธอย่าลืมนะผมยังเป็นคนไม่ดี นี่ท่านนั้นหลายลองทบทวนดูนะ หากว่าท่านโดนแบบนี้บ้างท่านจะมีความรู้สึกยังไงเราต้องเอาเครื่องนี้ไปพิสูจน์ อย่าเอาคำชมของชาวบ้านมาพิสูจน์เสมอไป คำชมก็ไม่กันรับคำชมแล้วดีใจก็ใช้ไม่ได้ รับคำตำหนิแล้วก็โกรธก็ใช้ไม่ได้ไม่ชอบใจนี่ก็ใช้ไม่ได้ ต้องให้มันเป็นสังขารุเปกขาญาณวางเฉยด้วยกำลังของปัญญา แต่ก็จงอย่าเชื่อว่าเรามีปัญญาถึงที่สุดก็ลองล้มซ้อมๆมันเรื่อยๆไป หนังสือนี่เขาว่าอย่างนี้ นิพพานแบบใหม่ ฟังให้ดีนะ เคยถูกพระสงฆ์ห้ามเขียนเรื่องนิพพานมาครั้งหนึ่ง ก็เชื่อท่าน ไม่ได้เขียนถึงมานาน ทั้งที่ไม่ทราบว่าเหตุใดท่านจึงห้ามเขียนเรื่องอันลึกซึ้งเช่นนั้น มาวันนี้เห็นจะเห็นที่จะต้องกลับมาพูดอีกเสียแล้ว เพราะว่ามีคนกำลังเอาพระนิพพานมาเล่นเป็นที่สนุกสนาน ถ้าไม่ปรามกันไว้บ้างพระพุทธศาสนาก็จะมีคนละเหิด จากพรหมจรรย์มากยิ่งขึ้น ต่อไปนี้เป็นข้อความในจดหมายที่เพื่อนเขียนเล่ามาให้ฟัง ผมมีเพื่อนแท้อยู่คนหนึ่ง เขารักผมมาก เขามีความรู้ชั้นปริญญา ผมเพียงจบม หก และก็จบปปที่กรุงเทพ เขาชักนำผมมานานเป็นสิบปี เพิ่งจะมาพูดกับผมรุนแรงเมื่อวันเข้าพรรษานี้เองว่า ขอพูดนักแนะชักชวนเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าไม่เชื่อก็ถือว่าเป็นบุคคลประเภทมืด คือเขาอยากจะให้ผมไปนิพพาน อยากให้ดับสนิท ชวนไปหาอาจารย์สำคัญสำคัญหลายองค์ ครั้งสุดท้ายชวนไปวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี แต่ผมก็ไม่ได้ไปเพราะใจผมไม่มีวาสนาถึงท่านก็ได้ เขากลับมาบอกว่างานนี้มีคนไปนับเป็นแสนแสน ส่วนมากเขาเชื่อกันทำไมพี่จึงไม่เชื่อเขาเรียกผมว่าพี่ แทนที่ผมจะเชื่อ ผมกลับสลดใจ ผมกลับว่าเขาเข้าใจผิดหลงผิดเขาหวังพระนิพพานมากเกินไป ผมว่าเขาก้าวไกลเกินไป ผมไม่เชื่อในข้อนี้อย่างยิ่ง คือเขาว่าพระอาจารย์ผู้นี้ติดต่อกับดวงวิญญาณของสมเด็จพระพุทธเจ้าได้ พระอาจารย์สามารถนำศิษย์ของท่านทุกคนในจำนวนแสนแสนคนไปถึงพระนิพพานได้ สามารถมาพูดกับวิญญาณได้ ทั้งหมดนี้แม้จะเป็นเรื่องเล่ามาทางจดหมาย ก็มีเหตุทำให้เชื่อถือได้ว่าเป็นเรื่องจริง เพราะผู้เขียนจดหมายนั้นเป็นคนมีความรู้และยังทำงานอยู่เป็นหลักเป็นฐาน ที่นำมากล่าวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเล่าตามจดหมาย ก็มีเหตุทำให้เชื่อถือได้ว่าเป็นเรื่องจริง เพราะผู้เขียนจดหมายนั้นเป็นคนมีความรู้และยังทำงานอยู่เป็นหลักฐาน ที่นำมากล่าวในที่นี้เพราะมีคนมีคำหนึ่งในจดหมาย เขาว่าอยากจะให้ผมไปนิพพาน อยากจะให้สดับ จะให้ดับสนิท ซึ่งมีความหมายได้ว่านิพพานในทัศนะ ของคนทุกวันนี้นั้นก็เหมือนกับสถานที่ทัศนาจร เป็นที่ทัศนาจรแห่งหนึ่งซึ่งใครอยากจะชักชวนใครไปเที่ยวก็ได้ และความเห็นของคนทุกวันนี้ก็อ้างเอาพระสงฆ์องค์เจ้า มีชื่อวัดเป็นหลักฐาน ทางราชการกรมการศาสนาทำไมจึงเพิกเฉย ในเรื่องอันเสียหายนี้ เดี๋ยวก่อน ในเรื่องเสียอันเสียหายเช่นนี้นะกระดาษมันยุกยิกยุกยิกมันเก่า เสียหายที่พากันเห็นว่าพระนิพพานเป็นสถานพักผ่อนหย่อนใจ ยังไม่เท่ายังไม่เท่าไรแต่ว่าคุยว่าสามารถพูดกับวิญญาณได้ นั่นมันเป็นความเท็จครั้งยิ่งใหญ่แห่งพระพุทธศาสนาทีเดียว เพราะวิญญาณไม่มีปากที่จะพูดกับใครได้ เรื่องลักษณะและฐานะของพระนิพพานนั้น เป็นอย่างไรผมก็ไม่อาจอธิบายได้ แต่ผมเคยเห็นบทประพันธ์บอกลักษณะพระนิพพาน ไว้กระจ่างชัดบทหนึ่งมานานแล้วจึงจำกระท่อนกระแท่น ได้บ้างดังนี้เขาอ่านนิดเดียวนะ ลูกสดับศูนย์ ลูกสดับสุรศัพท์พร้อมคำขาน พอกล่าวว่านฤพานสุขแท้ เป็นศิวาลัยสถานเลยเลิศ หายาก อะไรหายากจากเปรียบแม้ พิราบดาวแดนใด แล้วก็ต่อตัวไหนอีกเนี่ยเขาต้องต่อหน่อย มันมีตัวไหนไม่ทราบ ที่นำลงมาทั้ง ที่อะไร ที่นำมาลงทั้งที่จำไม่ได้แม่นยำจาก เนื่องจากชอบบทสุดท้ายแต่ อย่าหมาย อย่าหมายใช่โลกนี้ โลกอื่นซึ่งแสดงว่านิพพานนั้นไม่ใช่สถานที่เป็นที่แน่นอน เมื่อไม่ใช่สถานที่ที่ จึงไม่มี ไม่มีทั้งความว่างเปล่าและความสุข นิพพานก็คือนิพพาน และก็โดยที่ผมเชื่อลักษณะพระนิพพานเช่นนี้ก็เชื่อต่อด้วยไปว่าคนอยากไปนิพพาน ไม่ถึงจะอะไร ไม่ ไม่ถึงจะถึงนิพพานก็ได้แต่คนที่เกิดแก่เจ็บตาย เข้าไปในเขตนั้นอะไรเขตนั้น ไปถึง เท่านั้นอาแสดงเห็นว่าพระนิพพานนั้นหากจะชี้ชัดก็คือ จิตที่หลุดพ้น ตามความหมายทางพระพุทธศาสนาเท่านั้น ใครอ้างว่าพระนิพพาน พาคนพระนิพพาน คนนั้นโกหก ไม่ใช่คนถือศีลข้อมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ อันนี้ก็ลงทดสอบใจบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายและญาติโยมพุทธบริษัท ว่าถ้าโดนเข้าแบบนี้จะมีความรู้สึกยังไง ให้สำหรับผมนะถูกด่าซะจนชิน พวกคนรายการเดียวเขียนชื่อแบบนี้ เขาเคยด่าผมมาหลายวาระ ผมก็ไม่อยากจะตอบไม่เห็นจะมีประโยชน์ เพราะว่าหากว่าท่านจะโกรธแล้วก็ทบทวนเสียใหม่ หันไปดูด้านกิเลสหยาบ และอุปกิเลส ว่าท่านที่เขียนหนังสืออย่างนี้ท่านเทียบกับข้อใดข้อหนึ่งที่กิเลสหยาบและอุปกิเลสได้บ้าง ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าอารมณ์นั้นให้โยนทิ้งไป แล้วก็ดูดีลามันว่าจะโกรธมาก ที่อนิพพานมาเป็นที่ทัศนาจร แล้วก็มีจุดหนึ่งที่จะต้องคิด ว่าเพียงแต่คนเขาบอก แล้วก็เพียงแต่รับจดหมายท่านก็เชื่อ อันนี้ก็ไม่น่าโกรธ เพราะอะไรเพราะตามธรรมดาคนเรากิเลสมันมากเพียงใดก็มีอารมณ์มากเพียงนั้น แล้วก็จงอย่านึกว่าผมเป็นคนไม่มีกิเลส แต่ว่าอารมณ์อย่างนี้ผมก็เฉยๆ เพราะผมรู้ว่าการเข้าใจพระนิพพานของท่านผู้นี้ก็ไม่มี การเข้าใจเรื่องวิญญาณก็ไม่มี การเข้าใจเรื่องอธิสมานกายก็ไม่มี ก็รวมความว่าคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลย และก็ไปพูดในสิ่งที่ตนไม่รู้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอะไรก็ไม่ต้องวิจัยกัน ก็รวมความว่าอย่างที่พราหมณ์ด่าพระพุทธเจ้า พราหมณ์ด่าอย่างคนไร้เหตุผล องค์สมเด็จพระทศพลก็ทรงนิ่ง แต่ว่าผมจะนิ่งได้เท่าพระพุทธเจ้าน่ากลัวจะไม่ไหว ผมไม่ใช่พระพุทธเจ้า ไม่แน่ใจว่าจะนิ่งได้นานหรือไม่นาน ถ้ายังนิ่งได้ด้วยกำลังใจเป็นสุขผมก็จะนิ่ง ถ้านิ่งไม่ได้ด้วยกำลังใจเป็นทุกข์ผมก็ไม่นิ่ง เพราะว่าผมบอกแล้วนี่ผมไม่ใช่พระทรงฌาน ผมไม่ใช่พระอรหันต์แต่การพูดกับวิญญาณผมก็ไม่เคยพูด ท่านผู้นี้เข้าใจพลาด รับข่าวประเภทข่าวโคมลอย ข่าวโคมลอยคือข่าวจากจดหมายแล้วก็ตีความหมายด่า อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นคนไร้การพิจารณา มีปัญญาทราม อย่างที่พระเจ้าบอกว่าถ้าเขาโกรธมาจึงอย่าโกรธตอบ ถ้าโกรธตอบเราจะเลวกว่าเขา อันนี้ผมก็เลยตอนนี้นึกถึงพระพุทธเจ้าไว้ก่อนตามท่านไปก่อน จะเดินตามท่านได้สักกี่ก้าวก็ไม่ทราบ ถ้าบังเอิญพลัดจากพระพุทธเจ้ามาอะไรอาจจะโกรธเขาก็ได้ แต่ความจริงเรื่องพระนิพพานบอกแล้วนี่เป็นของง่ายสำหรับคนดี คำว่าพากันไปนี่เป็นศัพท์ภาษาไทย แต่การจะให้พบให้เห็นได้เขาใช้คำว่าอักขาตาโรตถาคตา ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าตถาคตเป็นเพียงผู้บอก การแนะนำที่ไหนอาตมาก็ใช้คำอย่างนี้ แต่ว่าศัพท์ชาวบ้านก็ชอบใช้ว่า ศัพท์ชาวบ้านก็ชอบใช้ว่าพาไปเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา นี่การพาไปก็ผมพาไปไม่ได้แต่แนะนำได้ทำได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องความสามารถของผู้ทำ เรื่องคำว่าวิญญาณไม่มีปากก็ถูก แต่ว่าเขาไม่ได้พูดกับวิญญาณ เขาพูดกับอธิสมานกาย หากว่าท่านนางสองนี่ศึกษากำลังใจให้มีศีลบริสุทธิ์ มีกำหนดสิบครบถ้วน และก็สามารถระงับนิวรณ์ ทรงพรหมวิหารสี่ ละสะเก็ดของความชั่วออกทรงสะเก็ดของความดี ทำปุพเพนิวาสานุติญาณกับทิพยจักขุญาณให้ได้ตามที่พระเจ้าทรงแนะนำ เรื่องทั้งหลายแหล่เหล่านี้ท่านจะไม่มีอะไรเป็นทุกข์ แต่ความจริงนี้ท่านทุกข์ส่งเดช เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับท่านเลยเนี่ย ว่าจริยาของท่านนี้มันก็ไม่ได้ยุ่งกับนิพพาน และถ้าจริยาแบบนี้ก็ไม่มีโอกาสจะยุ่งกับสวรรค์หรือพรหมโลก ท่านจะยุ่งตามสภาพของท่าน ก็รวมความว่าทุกท่านลองสอบกำลังใจ ว่าท่านถูกเขาว่าอย่างนี้ท่านจะโกรธไหม ถ้าความไม่พอใจนิดอยู่มีอยู่ ก็จงปรามตัวเองว่าเรายังดีไม่พอแล้วก็จงคิดว่าเราดีไม่พอต่อไปจนกว่าเราจะตายจากโลกนี้ ถ้าตายจากโลกนี้เมื่อไรถ้าถึงนิพพานดีแน่ ถ้ายังไม่ถึงนิพพานมันก็ทุกข์ต่อไปเราจะไว้ใจตัวเอง ตอนนี้ลงมาทดสอบจดหมายฉบับหนึ่ง ฉบับนี้ก็โก้ไม่น้อย บอกมาเลยว่าเป็นอาจารย์สอนภาวนา หรือว่าเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานบอกชื่อมาเลยแต่ผมจะไม่อ่านชื่อ ทั้งนี้เพราะท่านผู้เขียนอ้างสำนักที่อยู่แต่เป็นสำนักใหญ่มาก ทางสำนักอาจจะไม่ทราบ จะเป็นการกระทบกระเทือนกัน แต่จะบอกคณะของท่านว่าท่านบอกท่านบอกหนึ่งสามสี่ คณะเนคขมะ สำนักไหนไม่บอก บอกว่าอยู่กรุงเทพสิบหก โทรศัพท์สี่หกเจ็ดสองสี่สี่หก แต่ผมก็ไม่ขอบอกชื่อ ถึงแม้ว่าใน คณะเดียวกันคนอื่นอาจจะไม่รู้เรื่องจะเสียชื่อคณะเสียชื่อวัด จดหมายของท่านเขียนอย่างนี้นะที่ผมเอามาอ่านให้ฟัง ให้พวกท่านพิสูจน์กำลังใจ ว่าท่านทั้งหลายนะ่ะถ้าโดนเขาแบบนี้จะมีความรู้สึกยังไง ท่านเขียนวันหนึ่งวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เรียนท่านมหาวีระถาวโรที่นับถือ ผมได้อ่านหนังสือของท่านรู้สึกสนุกดีมาก แต่บางตอนทำให้ผมเกิดความสงสัย และก็ไม่อาจจะทนความสงสัยได้ จึงได้จดหมายมาขอถามข้อสงสัยเหล่านั้น หวังว่าท่านมหาคงไม่รังเกียจที่จะตอบข้อข้องใจให้ผมทราบซึ่งมีดังนี้ หนึ่งในหนังสือพระไตรอาหนังสือไตรภูมิหน้าสิบสามตอนที่หนึ่ง ตอนหนึ่งว่านรกไม่ใช่อยู่ใต้ดิน มันมีโลกอีกโลกหนึ่งต่างหาก อย่างนี้ไม่ค้านกับขุททกนิกายธรรมบทหรือ เทวทัตก็ดีนางจินตมานิกาก็ดี แม้สุปปพุทธะเป็นต้นก็ดีล้วนแต่ถูกธรณีสูบทั้งนั้น เดี๋ยวนี้ยังมีร่องรอยอยู่ใกล้ๆพระเชตวัน นี่ตอนหนึ่งนะ และข้อสองในประวัติหลวงพ่อปาน เพราะว่าหลวงพ่อปานขึงเบ็ดราวในอากาศติดปลา แสดงว่าหลวงพ่อปานมีฤทธิ์ อันนี้ยังเล่นหรือเป็นศิลปตปรามาส อันพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาบันได้แล้ว อะไร โสดาบันละได้แล้ว ทำไมหลวงพ่อปานยังเล่นอยู่เห็นดีเห็นงามยังไง สามคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่ว่าคนประยงตั้งตรงจิต รวยเพราะคาถานี้ ทำไมคนอื่นจึงไม่รวยบ้าง โดยเฉพาะท่านมหาวีระน่าจะรวยอื้อซ่าเพราะอยู่ใกล้ตำรา และเรื่องนี้ก็ไม่ขัดกับกรรมหรือ ถ้าเป็นไปได้สอนข้าราชการให้เขารวยๆจะได้ไม่มี คอร์รัปชันไม่ดีกว่าหรือ สี่ในตำนานเทวทัตเหาะก็เหาะได้ บุคคลในหนังสือของท่านก็เหาะได้ พระอรหันต์ก็เหาะได้อยากจะทราบว่าบุคคลในหนังสือของท่านที่ว่าเหาะได้ เดิมนั้นเดินน้ำได้นั้นเป็นบุคคลประเภทพระเทวทัตหรือว่าประเภทพระอรหันต์ หวังว่าบัณฑิตวัดแห่งวัดท่าซุงคงจะได้ตอบให้หายข้องใจ ขอขอบคุณล่วงหน้ามาในที่นี้ด้วย ขอได้รับความนับถืออย่างยิ่ง ลองมาทดสอบสอบใจกัน ถ้าเท่าเจอเข้าแบบนี้แล้วก็พวกคุณจะมีความรู้สึกยังไง คุณจะโกรธหรือไม่โกรธมีความพอใจหรือไม่พอใจถ้ามีอะไรเกิดขึ้นถ้าทางไม่ดีต้องยับยั้ง จงคิดว่าความบ้าของคนในโลกนี้หาที่สุดไม่ได้ จำให้ดีนะ คือบ้าอย่างอื่นไม่สำคัญเท่าบ้ากิเลส ถ้าบุคคลใดยังไม่หมดกิเลสบุคคลนั้นก็ยังไม่หมดความบ้า ถ้าเราไปโกรธท่านที่พูดมาอย่างนี้เราก็ยังบ้ามาก ไอ้ที่ว่าบ้าบ้าเนี่ยผมไม่ได้ว่าคนเขียน ให้ว่าตัวเราเอง ว่าถ้าเรามีความรู้สึกอย่างนี้ก็ดี เรามีความโกรธท่านผู้เขียนอย่างนี้ก็ดีเราก็บ้า ทั้งนี้เพราะอะไรถ้าเขินโกรธเราต้องไปอบายภูมิมันจะดีที่ไหน มันก็ไม่ดีถ้าพูดถึงการข้อข้องใจนี่เราจะคุยกันโดยเฉพาะ ท่านว่าตอนหนึ่งนรกไม่ใช่อยู่ใต้ดิน มันมีโลกอีกโลกหนึ่งต่างหากอันนี้ตามเสือไตรภูมิที่ผมเขียน ท่านบอกอย่างนี้ไม่ขัดกับขุททนิกายธรรมบทหรือ พระเทวทัตก็ดี นางจินตมานิวิกาก็ดี และสุปปพุทธะก็ดี ล้วนแต่ถูกธรณีสูบทั้งนั้นเดี๋ยวนี้ยังมีร่องรอยอยู่ใกล้พระเจตวัน อันนี้ก็ขอบรรดาทุกท่านโปรดทราบ ว่าคำว่านรกอยู่ใต้ดินตามความรู้สึกของผม หรือใช้ความรู้ที่พระเจ้าทรงให้ไว้ในอุทุมปริกาสูตร อันนี้พอผมขืนยืนยันว่าผมทำได้ ผมทำได้มานานแล้วแต่ว่าความได้ผมจะแจ่มใสแค่นั้นเป็นเรื่องของผม ผมไม่ได้เกรงใครว่าจะคิดว่าผมอวดอุตริมนุสธรรม ถ้าคนทำได้พระพุทธเจ้าไม่ทรงปรับ ถ้าใครมายุ่งกับผมผมก็จะแยกนิกายทันที เพราะผมบวชมานี่ผมไม่เคยพบว่าพระสังฆาธิการองค์ใดมาสนใจให้ความสงเคราะห์กับผม ให้เรื่องจริงจังไม่มีฉาบฉวยนิดนิดหน่อยหน่อยมาเอาดีนะมีถมไป แต่อะไรที่มันหนักหนาหนักใจจะช่วยเหลือกันยังไม่เคยเจอแน่นอน เราก็จะหนักใจทำไมนี่เมื่อเราต้องเลี้ยงตัวเราเอง ถ้าเขาไม่คบกับเราเราก็ไม่คบกับเขาแล้วเราก็ไม่อยากคบกับเขาอยู่แล้วโอกาสมันยังไม่มี ถ้าโอกาสมีเมื่อไรก็จะเลิกคบกับเขาทันที นี่พร้อมแล้วที่จะเลิกคบกับเขา นี่ก็มาคุยกันว่านรกจะมาอยู่ที่ไหนท่านบอกว่านรกอยู่ใต้ดิน ความจริงในทั้งหมดท่านก็บอกว่านรกอยู่ใต้ดินไม่ใช่นรกอยู่ในผืนแผ่นดิน ใต้ดินนั้นมีโลกอีกโลกหนึ่งที่เรียกว่ายมโลก ถ้าอยู่ในดินฝรั่งมันเจอนานแล้วมันไม่โง่เง่าเต่าตุ่นเหมือนเราหรอกนะ อันนี้ก็ของไม่ยากท่านอ้างว่าสุปปพุทธจินตมานิกาปเทวทัต ถูกธรณีสูบยังมีร่องรอยอยู่อันนี้ผมไม่เชื่อเลยครับ ไอ้ร่องรอยเล็กๆมันจะปรากฏไม่ได้ไอ้แขกมันเล่นกลเก่ง แม้แต่กำแพงเมืองสุพรรณคูเมืองสุพรรณเนี่ยไม่กี่ร้อยปีคูใหญ่ลึกมาก ผู้ว่าการจังหวัดปัจจุบันเนี่ยพอศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยท่านเก่งมาก สามารถบอกบุญผมลืมชื่อท่านบอกบุญคนได้เป็นแสนๆวันเดียวแปดแสนเศษ จะทำกำแพงเมืองและขุดคูเมืองสุพรรณ ก็ส่วนใหญ่จริงๆเป็นผืนแผ่นดินเรียบเขาปลูกบ้านทับลงไปแล้ว เกือบจะไม่ปรากฏเป็นรูปโคคูเมืองก็ไอ้ร่องรอยของคนนิดเดียวมันจะปรากฏได้ยังไง เวลาตั้งสองพันปีมาผมไปแล้วแขกก็บอกผมไม่ยอมโง่ตามแขก ใครจะยอมโง่เง่าเต่าตุ่นตามแขกก็เป็นเรื่องของท่านเถอะ ยิ่งเป็นอาจารย์สอนวิปัสสนาด้วยถ้าอาจารย์เป็นอย่างนี้ลูกศิษย์จะเป็นขนาดไหนก็แย่กันนะสินะ ตอนนี้มีตอนข้อสอง การที่หลวงพ่อปานแสดงฤทธิ์ ท่านไม่แสดงฤทธิ์ว่าใครเป็นเวลากลางคืน ถ้าถือว่าเป็นศีลปตะปรามาสก็ไม่ถูกเป็นอาจารย์วิปัสสนาได้ยังไง คนที่มีศีลปตะปรามาสทรงฌานไม่ได้นะ ถ้ามีศีลไม่บริสุทธิ์สามารถไม่สามารถจะทรงฌานได้ และอย่างนี้ไม่เห็นว่ามีอะไรผิดทำไมถึงเดือดร้อน นี่ก็ขอเตือนไว้ด้วยนะถ้าเดือดร้อนอย่างนี้ลูกศิษย์ลูกหาแย่ เรื่องพระโสดาบันพระปานนี่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ การแสดงฤทธิ์ไม่ใช่ของแปลกและไม่ใช่อวดใคร เรื่องคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เหมือนกัน เขาไม่ได้รวยแต่นายประยง คนที่รวยตามน่ะเยอะแยะแต่นายประยงเป็นคนต้นผมก็บอกตามนั้น ถ้าถามว่าผมรวยมากผมตอบว่าผมรวย เวลานี้ญาติโยมให้ผมรวยมากผมรวยมาตั้งแต่พรรษาที่หนึ่ง พอเริ่มบวชผมก็มีอารมณ์พอ ความรวยมาอยู่ที่พอ เวลานี้การสร้างวัดสร้างวาใช้เวลาไม่กี่ปีญาติโยมพุทธบริษัทให้กันมากเวลานี้ก็ยังให้กันอยู่ เวลานี้ขอพระคุณเจ้าซึ่งเป็นอาจารย์ภาวนาองค์นั้น ผมไม่ขอออกวัดหรอกจะเสียชื่อวัดเขา แล้วก็ไม่ออกไม่ขอบอกชื่อคณะจะเสียชื่อคณะเพราะเป็นบุคคลคนเดียว คณะทั้งหมดอาจจะเห็นชอบด้วย มาดูความร่ำรวยของผมก็ได้ ผมรวยตามโยมให้โยมให้ทำไรผมจ่ายเท่านั้นดีไม่ดีผมจ่ายเลยไป ผมไม่มีเก็บเพราะว่าการเก็บไม่ใช่คนรวย มีเงินจ่ายทำเป็นสาธารณประโยชน์เท่าไรถือว่ารวยเท่านั้นคือรวยตามที่พระเจ้าคนทรงสั่งสอน ท่านี้เวลามันจะหมด อีกอันหนึ่งตำนานเทวทัตเหาะได้หรือไม่ได้ตอนนั้นผมขอกราบเรียน ว่าเวลานั้นผมเลวกว่าพระเทวทัตสมัยที่ท่านเหาะได้ เพราะเทวทัตสมัยที่เหาะได้ท่านทรงอภิญญาห้าผมลองนิดเดียว ลองแล้วก็เลิกสมัยนั้นพระเทวทัตดีกว่าผมสมัยนั้นมาก ก็รวมความว่าพระคุณเจ้าที่รัก ผมก็ขอตอบท่านในบันทึกเสียงนี้ แล้วก็ขอตอบว่าผมยังดีไม่เท่าเทวทัตในเวลานั้น เวลาที่พระเทวทัตเหาะ ก็เข้าใจว่าพระคุณเจ้าคงจะดีกว่าพระเทวทัตเพราะก็ยังไม่พูดเรื่องเหาะให้ฟังเลย เพราะการทรงปัญญาห้าเป็นเรื่องของดีไม่ใช่เรื่องของเลว เทปหมดเสียแล้วนี่ครับ ถ้าไม่หมดก็สนุก ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี